อ่ะต่อมามาสู่ข้อ3นะคะข้อ3เนี่ยข้อใดไม่พบในกระบวนการไกลโคไลซีส กระบวนการหายใจระดับเซลล์เนี่ย เราจะสตาร์ทด้วยกลูโคสเพราะว่ามันเป็นแหล่งพลังงานหลักแต่อย่าลืมนะกรดอะมิโน ไขมันที่เป็นกลีเซอรอลกับ fatty acid ก็เกิดเป็นพลังงานได้แต่ไม่ใช่พระเอกไงเป็นพระรองพระเอกคือกลูโคสกลูโคส C อะไรลูก C6 ผ่านไกลโคไลซิสได้ C3 ก็คือได้ไพรูเวต2ตัว1กลูโคสได้2ไพรูเวตถูกไหมแล้วก็ได้ ATP ได้ NADH เอาไป NADH ก็เอาไปแลกเป็น ATP ออกมา ทีนี้อ่ะเมื่อกี้คือ concept ของไกลโคไลซิสเขาถามว่าข้อใดไม่พบในไกลโคไลซิส อ่ะข้อใดไม่พบในไกลโคไลซิส เมื่อกี้พูดไปแล้ว1กลูโคสได้2ไพรูเวต C อะไร C3 2ตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกเขาถามไม่พบ อันนี้ก็เขียนไปเลยได้2ไพรูเวต ไพรูเวต1ตัวก็คือไพรูเวต C3 นะคะ substrate level phosphorylation กระบวนการไกลโคไลซิสเนี่ยเราได้ ATP ที่เป็น net ATP อยู่2แต่ได้ทั้งหมดอ่ะ4ลบที่ลงทุนไปช่วงแรก2จึงได้ net 2 ATP แบบ substrate level ATP สร้างได้2แบบแบบเงินสด คือได้ ATP ออกมาเลยเราเรียกว่า substrate level phosphorylation กับแบบที่ได้เป็น NADH ต้องเอาไปแลก1 NADH ก็แลกได้ 2.5 ATP จำได้ไหม decarboxylation ข้อนี้ถ้าไม่รู้ศัพท์ครูฝ้ายเคยสอนเทคนิคการดูไปแล้ว D มาจากคำว่าขับไล่ลด แปลว่าการขับอะไรบางอย่างไล่อะไรบางอย่างลดอะไรบางอย่าง carboxylation แปลว่าคาร์บอน กระบวนการนี้มีการลดอะตอมคาร์บอนจริงไหม1กลูโคส C6 ได้ไพรูเวต C3 2ตัวไม่ลดอารมณ์เหมือนมีแก๊ง6คนแตกเป็นแก๊ง3คน2แก๊งจำนวนสมาชิกเท่าเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นเลยในไกลโคไลซิสคือ decarboxylation ไม่มีการลดอะตอมคาร์บอนสังเกตง่ายๆขั้นตอนไหนไม่มีคาร์บอนไดออกไซด์ขับออกไปแสดงว่าไม่ลดอะตอมคาร์บอน เพราะถ้าลดอะตอมคาร์บอนเช่นจาก C3 เป็น C2 จำได้ไหม1กลูโคสได้2ไพรูเวต แต่ละไพรูเวตเป็น1อะเซทิลออกมา C3 เป็น C2 มันเลยหลุดเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป อันนี้เราเรียกว่า decarboxylation มีการลดอะตอมคาร์บอนจาก3เป็น2จากไพรูเวต C3 เป็นอะเซทิล C2 อันนี้เรียก decarboxylation Oxidoreduction แหมพูดซะยากเชียวมันก็คือปฏิกิริยา redox redox ก็คือมีทั้งให้และรับอิเล็กตรอนมีอยู่แล้วทุกขั้นตอนของการหายใจระดับเซลล์คือ redox ค่ะ นะอย่างเช่น NAD วิ่งมารับอิเล็กตรอนอย่างเงี้ยเห็นปะ ก็เกิดปฏิกิริยา redox แล้วถูกไหม ออกซิเจนถูก reduce ก็คือรับอิเล็กตรอน เงี้ยก็กลายเป็นน้ำออกมา คือในไกลโคไลซีสในทุกขั้นตอนเนี่ยมันจะมีการให้และรับอิเล็กตรอนเกิดขึ้นถือว่าเกิด redox หรือปฏิกิริยาที่เรียกว่า oxidoreduction oxido ก็คือ oxidize oxidation reduction ก็คือมาจาก reduce reduction เป็นการให้และรับอิเล็กตรอนเคมีเนาะ <laughs> เพราะว่าอะไร ชีวะมันมีบทที่เป็นเคมีไง ซึ่งเกิดอยู่แล้วของตายเลยนะขั้นตอนนี้ต้องมีมันเลยต้องเรียนเคมีในชีวะไง มันคือ biochem นะ ต่อมา สารตัวกลางใดใน Krebs cycle ที่มีคาร์บอน5อะตอมโอ้โหข้อนี้ จำแบบโคตรพ่อโคตรแม่จำเลย <laughs> ตรงๆเลยนะจำแบบ จำให้ได้ค่ะว่ากี่ C อะไรเงี้ย โอเคอันนี้คือ Krebs cycle เนาะถ้าใครไม่ได้ลงตัว full pack ก็ไป search Google ได้หรือเปิดหนังสือชีววานของครูฝ้ายดูก็เปิดตามได้เลยนะคะหรือจะไปเปิดเน็ตดูก็ได้ acetyl coenzyme A C2 เนี่ยจะรวมกับ oxaloacetate C4 ได้เป็นสารตัวแรก C6 คือซิเตรตหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะเป็น alpha ketoglutarate C5 ทุกครั้งที่มี decarboxylation หรือลดอะตอมคาร์บอนต้องมีคาร์บอนไดออกไซด์ขับออกเสมอ อ่ะ จาก alpha ketoglutarate C4 ขับออกตัวหนึ่งก็เป็น succinate จาก C5 ก็เป็น C4 แล้วมันก็จะยาวเลยนะมันจะเป็น C4 ยาวเลยมันก็เลยจะไม่มีขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาละ จนวนกลับไปเป็น oxaloacetate เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบอะไรเลย C5 ก็ตอบ alpha ketoglutarate ข้อนี้คือจำได้ตอบได้จำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้เลย เรียกว่าข้อสอบความจำ แต่มันต้องท่องได้นะ คุณจะไปเป็นเด็กค่ายหนึ่งค่ายสองคุณจะไปเป็นระดับชาติคุณต้องจำได้นะ อันนี้คือ basic นะที่แบบง่ายสุดแล้วอะ่ะก่อนที่ไม่งั้นหนูจะไม่มีภูมิต้านทานในการจะไปเจอข้อสอบยากกว่านี้แค่นี้ต้องจำให้ได้ไกลโคลิซิส10ขั้นต้องจำได้ชื่อเอนไซม์ต้องจำได้แต่มันอาจจะไม่ได้ใช้ ทุกข้อหรือหลายข้อแบบในข้อสอบเข้าค่ายหนึ่งอันนี้อะไรเอ่ยอันนี้ไม่มีในชีตหนูแต่ให้ดูว่าเมื่อกี้ที่ครูฝ้ายบอกว่าข้อสอบอ่ะมันออกรูปจากกล้องอ่ะบ่อยเนี่ยอันนี้ปี61ก็ออกรูป microspore แต่ว่าก็จะเป็นรูปแบบระยะต่างๆอันนี้ก็น่าจะ metaphase เรียงตรงกลางอะไรเงี้ย เนาะอันนี้ใครที่ตะลุยโจทย์ปี61ไปแล้วก็จะเห็นว่ามันซ้ำ เนาะ อันนี้ก็ออก เห็นไหม เยอะแยะมากมาย อ่ะโอเคดูต่อข้อ5กาเลยค่ะข้อนี้ อ่านโจทย์ยังไม่จบเลยกาได้เลยอ่ะ ไม่ใช่ข้อสอบวัดการนั่งคำนวณนะ อันนี้ข้อสอบความจำ ตอบ <laughs> อย่างน้อยลูกศิษย์ชั้นต้องได้ข้อนี้1คะแนนละอ่ะ2 ATP กระบวนการ fermentation เนี่ยนะ มี2แบบแอลกอฮอล์กับ แลคติก นะ ไม่ว่าจะหมักแบบไหนก็คือได้แค่2 ATP เพราะมันเกิดแค่ไกลโคลิซิส มันเกิดแค่ไกลโคลิซิสจะได้เน็ตออกมา2 ATP เนาะได้ ATP น้อยมากนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่เกิดเลย ข้อนี้เหมือนกันข้อนี้ย้ำแล้วย้ำอีก นะข้อนี้ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเวลาจะเอากรดอะมิโนไปใช้เนี่ยอารมณ์เหมือนเราจะกินกุ้งเราต้องแกะเปลือก จะเอากรดอะมิโนไปใช้ต้องแกะตัวนี้ทิ้ง คือการจะเป็นกรดอะมิโนมันจะมีหมู่อะมิโนกับหมู่คาร์บอกซิลเราต้องเอาหมู่อะไรออก ตอบ <laughs> ไม่เหมือนกันนะมีอยู่สอง choice ตอบต้องเอาหมู่อะมิโนออก NH2 ต้องเอาออก ถ้าจำเรื่องระบบขับถ่ายได้อะ NH2 จะเติม H ตัวหนึ่งกลายเป็นแอมโมเนีย ก็จะละลายกับน้ำแล้วก็ออกไปกระฉี่ได้เลยแต่ความเป็นพิษสูง คนเราก็จะไปเปลี่ยนแอมโมเนียเป็นยูเรียที่ตับ นะ อ่ะ ลองใช้ ความรู้แนวรากศัพท์มาตอบสิจะตอบได้ไหมข้อนี้แนวที่เป็นรากศัพท์ ตอบได้ไหมแนวที่เป็นรากศัพท์ D แปลว่าขับไล่ลด amination แปลว่าขับ หมู่อะมิโนออกก็ตอบข้อ1ได้เลย decarboxylation เจอซ้ำอีกรอบแล้วนะการลดอะตอมคาร์บอนเดี๋ยวนะ NH2 ไม่มีคาร์บอนนะ ก็ผิดอยู่แล้วนะคะ dehydration แปลว่าอะไร hydro แปลว่าน้ำ dehydrate แปลว่าอะไร การขับน้ำออก dehydrate นะ phosphorylation แปลว่ากระบวนการเติมหมู่ฟอสเฟต กระบวนการเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไปอย่างเช่น substrate level phosphorylation เป็นกระบวนการเติมหมู่ฟอสเฟตเข้าไป จาก ADP มีหมู่ฟอสเฟต2หมู่เติมฟอสเฟตเข้าไปอีกหมู่ก็เป็น3หมู่เรียกว่า ATP เนี่ย ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ กอไก่ ง่ายนะ ครูให้เลยว่า2ข้อนี้เป็นข้อที่กับข้อข้างบนถ้าจำ alpha ketoglutarate ได้ ก็ตอบได้เลย คือ2ข้อนี้เป็นข้อง่าย ง่ายแบบเห็นปุ๊บ ฝนนะไม่กานะฝนได้เลย อ่ะต่อมา ข้อนี้ไม่ง่าย ข้อนี้ไม่ง่าย ครูยังมี feeling ว่ามันจะ วิเคราะห์ในมุมไหนวะ อ่ะเราลองมาดูนะ ข้อใดไม่ถูกเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์โอเคภาพนี้เราเห็นแล้วว่าโครโมโซมมันเข้าคู่กันแล้วมันมีการเกิด crossing over กัน นี่คือระยะ prophase 1 ชัวร์ๆเลย ของไมโอซิส 1 มันไม่มีระยะไหนที่จะเกิดการที่โครโมโซมเนี่ยมันจะมาแนบกันแล้วก็ไขว้กันแบบภาพนี้อีกแล้วต้องเป็น prophase 1 ในไมโอซิส 1 เท่านั้น ซึ่งการที่มันจะมาเข้าคู่กันแล้วก็ไขว้กันได้เนี่ย มันจะมาไขว้กันได้มันต้องเข้าคู่กันไง ซึ่งภาพนี้ก็น่าจะเข้าคู่กันอยู่นะหลายจุดละ ก็อาจจะนี่นี่นี่กลุ่มนี้นี่นี่กลุ่มนี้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  นะ แสดงว่า synapsis เรียบร้อยแล้วมันถึงจะไขว้กันได้ synapsis เราเรียกว่าเข้าคู่กันเพราะฉะนั้นข้อแรกถูก เหลือ3ข้อแต่แล้วโครงสร้างที่ปรากฏในภาพประกอบด้วย2โครมาติดถูกต้องเพราะ prophase 1เนี่ยมันผ่านระยะ interphase มาแล้ว interphase เนี่ย บอกก่อนนะถ้าส่องดูในกล้องเนี่ยคุณจะไม่เห็นเป็นโครโมโซมเพราะมันยังไม่ขดมันยังไม่ขดมันจะเป็นเส้นๆแต่มันจะเพิ่มเส้นขึ้นมาอีกหนึ่งคู่ที่คู่กับมัน ยกตัวอย่างเช่น อันนี้คือระยะ G1 ถ้าเป็นระยะ S มันจะมีอีกเส้นที่คู่กันเพิ่มขึ้นมา แต่ภาพที่หนูเห็นมันจะไม่เห็นเป็นโครโมโซมมันจะเห็นเป็นเส้นใยที่เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย2โครมาติดเรียบร้อยแล้วเพราะมันจำลองผ่านระยะ S มาเรียบร้อยแล้ว โอเค จำนวนโครโมโซมในระยะนี้จะเท่ากับ interphase ถูกต้องโครโมโซมจะเท่าเดิมเสมอเพราะเรานับที่ตรงไหน เซนโทเมียร์ อย่างเช่น G1 กับ S เนี่ยต่างกันตรงไหน ต่างกันตรง sister chromatid อันนี้คือ sister chromatid ที่เพิ่มมาแต่ถามว่าโครโมโซมเท่ากันไหมเท่ากันคือ1โครโมโซม อันนี้ก็1โครโมโซมแต่ภาพด้านบน1โครโมโซม1โครมาติด ภาพข้างล่าง1โครโมโซม2โครมาติดเพราะฉะนั้นจำนวนโครโมโซมเท่าเดิมเสมอ มันจะไป double ตรงระยะแอนาเฟสเพราะว่ามันแยกเซนโทเมียร์ออกจากเดิม1กลายเป็น2ออกมาแล้วเรานับจำนวนโครโมโซมตรงเซนโทเมียร์ นะคะ เพราะฉะนั้นโครโมโซมเท่าเดิมข้อที่ผิดคือข้ององู แสดงว่า เขากำลังจะสื่อความหมายว่าไมโอซิสเนี่ยอยู่ใน cell cycle นะ ซึ่งในหลายตำราเขาจะเขียนว่า cell cycle จะพบเฉพาะในไมโทซิสเท่านั้น เพราะเขาตีความคำว่า cell cycle แปลว่าวน loop ได้ คือไมโทซิสเนี่ยโครโมโซมมันจะเท่าเดิมตลอด มันเลยแบบแบ่งไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ไมโอยกตัวอย่างเช่น 2n พอผ่านไมโอมันจะเหลือ n เดียว มันจะแบ่งต่อไม่ได้ละ เพราะ n ส่วน 2 ไม่ได้ ทีนี้คำจำกัดความของ cell cycle เนี่ยในแคมเบลเนาะ edition 12 เนี่ย เท่าที่ครูฝ้ายไปเปิดดูว่าเขาให้ความหมาย cell cycle เป็นแบบไหน เขาให้ความหมายเขาว่า cell cycle หมายความว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการแบ่งเซลล์ เริ่มตั้งแต่เริ่มต้นแบ่งแล้วก็แบ่งจบ แบบนี้ถือว่าเป็น cell cycle ได้ เพียงแต่ไมโอซิสจะมี cell cycle ของมันแค่1 cell cycle แล้วจบ แต่ถือว่ามี เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ก็คือถูกต้องเลยนะคะ ก็คือข้ององูผิด ต้องบอกว่าอยู่ในอะไร วัฏจักรของเซลล์ นะคะ อยู่ในวัฏจักรของเซลล์ อ่ะเดี๋ยวครูฝ้ายให้นิยามไว้นะว่า cell cycle คือยังไง ก็คือ มันคือเขาความหมายคือ กระบวนการที่เซลล์กบกคือกระบวนการนะที่เซลล์เติบโต เตรียมตัวแล้วก็แบ่งตัว จะวนซ้ำหรือไม่ไม่ใช่เงื่อนไขหลัก อันนี้จำไว้เลย <laughs> แต่ว่า ขึ้นอยู่กับการตีความอีกแล้วนะ ข้อนี้คือบางตำราเนี่ยอาจจะบอกว่าไมโทซิสเท่านั้นที่เป็น cell cycle เพราะวน loop ได้อะไรเงี้ย นะ จะวนซ้ำหรือไม่ไม่ใช่เงื่อนไขหลัก ข้อ8ถือว่าง่ายนะคะ ข้อใดมีบทบาทน้อยที่สุดในการพับม้วนของโปรตีน protein folding ก็คือหนูต้องจำได้ว่าพันธะอะไรบ้างที่มาเกี่ยวข้องกับตอนที่โปรตีนมันจะพับม้วนให้เกิดรูปร่างต่างๆให้เหมาะสมกับหน้าที่การใช้งานตอบข้ออะไรดี ข้อนี้ข้อที่ผิดก็คือข้อ4พันธะเอสเทอร์ ester bond เนี่ยมันเป็นพันธะที่พบในพวกลิพิด เป็นพันธะที่เกิดจากกลีเซอรอล ทำพันธะกับ fatty acid ก็คือกลีเซอรอลกับกรดไขมันอะ แต่อันอื่นใช่หมดเลยไฮโดรเจนไดซัลไฟด์ hydrophobic interaction อันนี้ครูฝ้ายสอนไปแล้วหมดเลย นะเขียนแบบที่จะมีแรงแวนเดอร์วาลอีกแต่ข้อนี้เขาเอาข้องงมาหลอกเนาะแวนเดอร์วาลก็ยังใช่ของโปรตีนเลย นะคะ เนาะ อ่ะต่อมา อ่ะ โอเค ต่อมาข้อ9นะคะต่อมาข้อ9นะข้อนี้ข้อสอบถามว่า ถ้า A คืออะไมโลพลาส อะไมโลพลาสนะก็คือแป้งที่พืชเก็บสะสม คือมันจะมีอยู่2แป้ง เวลาพูดถึงแป้งในพืชจะพูดถึงอะไมโลพลาสกับอะไมโลเพคตินจำได้ไหมอะไมโลพลาสกับอะไมโลเพคตินรวมกันเป็นแป้งในพืช หน่วยย่อยของอะไมโลพลาส กับอะไมโลเพคตินหน่วยย่อยเหมือนกันคือกลูโคส คือกลูโคสนะหน่วยย่อยเหมือนกัน ทีนี้โอเคข้อสอบก็บอกว่า A คือไมโลพลาส ทีนี้ ก็ไม่เกี่ยวอะไรแต่บอกนะว่า B เนี่ย สารชีวโมเลกุลข้อไหนที่เป็นองค์ประกอบของ B เพราะฉะนั้นการที่ข้อสอบบอกว่า A คือไมโลพลาสเป็นการบอกเราว่านี่คือเซลล์ พืช ใช่ A บอกมาเนี่ยไม่มีอะไรเลยเป็นการบอกว่าใช่ฉันคือเซลล์พืชแค่นั้นเอง เพื่อให้เราตอบได้ว่าองค์ประกอบของผนังเซลล์พืชเป็น องค์ประกอบของผนังเซลล์พืชเป็น เซลลูโลสไง สิ่งที่ข้อสอบต้องการจริงๆคือให้เรารู้โครงสร้างของเซลลูโลสค่ะ ให้เรารู้โครงสร้างของเซลลูโลส แต่ประเด็นคือหนูต้องรู้ สูตรโครงสร้างของ กลูโคสก่อน เพราะมันจะทำให้หนูต่อยอดข้อสอบได้เยอะมากมาดูก่อนตรงนี้อะไรคือกลูโคสบ้างหนูรู้ไหมในภาพนี้ทุกอันเป็นกลูโคส เป็นหลักบอกเลยอันนี้คือกลูโคสเลย อันนี้คือกลูโคสหมดเลย ทุกอันเป็นกลูโคสสิ่งที่จะทำให้หนูตอบได้ว่าองค์ประกอบของผนังเซลล์พืชคืออะไรนะเซลลูโลสหนูต้องรู้จักพันธะของมัน นะคะอันดับแรกเลยข้อกอไก่ ข้อนี้โคตรง่ายสังเกตมีการแตกกิ่งออกมาด้วยพันธะแอลฟาไกลโคซิดิกแอลฟา16ไกลโคซิดิกคือพันธะระหว่างกลูโคสเป็นไกลโคซิดิกอยู่แล้วไม่มีสิทธิ์เป็นพันธะเปปไทด์เอสเทอร์ไม่มีสิทธิ์ ถ้าคุณเป็นกลูโคสกับกลูโคสมาต่อกันคุณต้องเป็นพันธะ ไกลโคซิดิกเท่านั้นไม่มีสิทธิ์เป็นพันธะอื่น นะพันธะที่แตกกิ่งออกมาเนี่ยคือแอลฟา16พันธะภายในคือแอลฟา14พันธะภายในตรงนี้คือแอลฟา14ทุกอันเลยนะเป็นแอลฟา14ตรงสีฟ้าๆเนี่ย และลักษณะของกลูโคสที่ต่อกันแล้วมีการแตกกิ่งแบบนี้มันคืออะไมโล เพคติน นะมันคืออะไมโลเพคติน มันคืออะไมโลเพคตินทีนี้มองดูงองูหน่อยสิงองูคล้ายกอไก่มากใช่ไหม คล้ายมากแต่แค่ไม่ แตกกิ่งหนูดูความคล้าย นี่ไงเหมือนไหม จับผิดภาพได้เลยเหมือนเป๊ะ 100% แค่อะไร ไม่แตกกิ่งหนูต้องจำให้ได้นะหน้าตาแบบนี้คือกลูโคสนะ อย่างน้อยๆต้องจำหน้าตาแบบนี้ได้นะว่าคือกลูโคสนะโอเค อันนี้คืออะไมโลส เพราะมันไม่แตกกิ่งมันเป็นแป้งในพืชนี่แหละคำถามคือพันธะอะไรเป็นแอลฟา14ค่ะ เป็นแอลฟา14เพราะฉะนั้นตัดกอไก่ตัดงองูทิ้ง คอควายมีอะไรแปลกๆ NH2 COO CS3 NH เหมือนมีอะไรไม่รู้มาต่อกับกลูโคสถูกไหมนี่คือโครงสร้างของไคตินที่อยู่ตรงผนังเซลล์ของเห็ดรายีสต์ หน่วยย่อยจะไม่ใช่กลูโคสแล้วเพราะมันเป็นกลูโคสที่อยู่กับ พวกไนโตรเจนเนาะ หน่วยย่อยตรงนี้เรียกว่า N-acetyl กลูโคซามีนก็คือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่อยู่กับพวกของ โปรตีน เรียกว่า N-acetyl กลูโคซามีนคำถามคือไคตินยังจัดเป็นอะไรไคตินยังคงจัดเป็นคาร์โบไฮเดรตเพราะโครงสร้างหลักเป็นกลูโคสค่ะ แต่มันไปอยู่กับพวกหมู่อะมิโนต่างๆเลยเรียก N-acetyl กลูโคซามีน นะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่เซลลูโลส มันมีความคล้าย กับอะไมโลสแต่หนูดูสังเกตดีๆหนูเห็นมันหันหัวไหมอันนี้หันหัวขึ้นอันนี้หันหัวลงอันนี้หันหัวขึ้นเห็นปะ ลองดูลักษณะเห็นไหมมันหันหัวขึ้นหันหัวลงพันธะเป็นยังไง มีหักขึ้นมีหักลงเห็นไหม จำไว้เลยถ้าเจออย่างนี้หักขึ้นหักลงหักขึ้นหักลงหันหัวขึ้นหันหัวลงหันหัวขึ้นหันหัวลงแบบนี้นี่คือเซลลูโลส ซึ่งพันธะตรงนี้เป็นพันธะแบบ เบต้า 14ซึ่งคนย่อยไม่ได้เบต้า14เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ ต่อมาข้อ10นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลำเลียงสารเนาะ ก็ไม่ได้ออกยากมากนะการลำเลียงโพแทสเซียมไอออนเห็นบวกเห็นลบปึ้งรู้เลยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์แบบปกติไม่ได้ไม่สามารถผ่านฟอสโฟลิพิดได้โดยตรง ต้องผ่านตรงโปรตีนเท่านั้นถ้าเป็นไอออนเป็นประจุต้องผ่านตรงโปรตีนเท่านั้นพอผ่านตรงโปรตีนปึ้งต้องเรียกว่า facilitate ทันทีถ้ามากไปน้อยเรียก facilitate ถ้าน้อยไปมากเรียก active แค่นี้เอง แต่เขาบอกว่าลำเลียงเหมือนวิตามิน A จำได้ไหม A D E K เป็นวิตามินที่ละลายใน ไขมันเยื่อหุ้มเซลล์ทำจากไขมันเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นวิตามิน A ก็ผ่านแบบ simple diffusion ได้เลย คือแพร่แบบผ่านฟอสโฟลิพิดได้เลย ดังนั้นคนละวิธีการอันนี้ต้องเข้าทางโปรตีน เนาะแต่อันนี้ก็คือ simple diffusion ได้เลยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้เลยโดยตรงไม่ต้องผ่านโปรตีน เพราะฉะนั้น เขาถามข้อใดถูกใช่ไหมข้อ1ผิดละเพราะฉะนั้นข้อที่มีข้อ1ก็จะผิดเลย ในการแพร่ของแก๊สเข้าสู่เซลล์แก๊ส แพร่ตามหลักการความเข้มข้นได้เลยจากมากไปน้อยดังนั้นไม่จำเป็นต้องใช้พลังงาน แต่ข้อนี้แอบยากไหมมีพลังงานจลน์ พลังงานจลน์เป็นพลังงานที่ใช้ในการเคลื่อนที่อ่ะ เป็นพลังงานในตัวของมันน่ะก็คือ จากตอนแรกเป็นพลังงานศักย์พลังงานศักย์คือสะสมไว้ใช่ไหมต้องสอนฟิสิกส์อีกอะ พลังงานศักย์คือพลังงานที่เราสะสมไว้ใช่ไหม พลังงานจลน์คือพลังงานตอนที่เคลื่อนที่ใช่ปะ แต่มันเคลื่อนที่ด้วยหลักการคือพลังงานของมันนั่นแหละจากมากไปน้อยแต่ไม่ได้ใช้พลังงานจากภายนอกที่เป็น ATP เข้ามาช่วยมันผลัก เพราะฉะนั้นใช้แค่พลังงานจลน์แต่ไม่ได้ใช้พลังงาน ATP เผื่อปีนี้ออกไง กังวลไว้ก่อน ถ้าการแพร่ของแก๊ส อาศัยพลังงานจลน์ตัดจบแค่นี้ถูกนะ พลังงานในตัวของมันนั่นแหละ แต่พลังงาน ATP เป็นพลังงานจากภายนอก อารมณ์เหมือนพลังงานจลน์เป็น passion ในการที่จะอยากติดสวน ATP เป็นแบบครูฝ้ายมาเคี่ยวเข็น <laughs> อะไรแบบนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ผิดตอบข้ององูได้เลย การลำเลียงสารที่มีประจุไฟฟ้าเข้าสู่เซลล์อาจเกิดแบบ facilitate ถูกต้อง ถ้าเกิดแบบ facilitate คือเป็นการลำเลียงจากมากไป น้อยผ่านโปรตีนซึ่งประจุไฟฟ้าต้องลำเลียงผ่านโปรตีนอยู่แล้ว รูปแบบการลำเลียงน้ำตาลซูโครส จะแตกต่างขึ้นจากความแตกต่างความเข้มข้นของสารระหว่างภายในและภายนอกเซลล์ ถูกอันนี้เราเรียกว่า facilitate ซูโครส facilitate ก็ได้ active ก็ได้นะคะตอบข้ององูได้เลย